กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Cat Fantasy ครับ โดยคลิปนี้จะมาอธิบายในส่วนของตู้กาชาหน้ากดกันนะครับนะมีตู้กาชาตู้ไหนบ้าง และใช้ในส่วนของเพชรนะครับผมชนิดใดในการกดนะ ก็จะมาอธิบายตรงส่วนนี้ให้เข้าใจกันนะครับ โดยอย่างแรกขอพูดถึงในส่วนของตู้กาชาที่มีความสำคัญในเกมนี้มากที่สุดเลยก็คือตู้กาชาปกติครับ โดยตู้กาชาปกตินี่ครับผมนะจะเป็นตู้กาชาที่เราจะใช้หินไพรม่วงนะครับผมในการกดกาชาครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าหินไพรม่วงตัวส่วนนี้สามารถใช้เพชรนะครับผมในการทำการแลกเปลี่ยนเป็นไพรม่วงได้นะใช้ 180 เพชรครับผมทำการแลกเป็นไพรม่วง 100 เพชรแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่คุ้มมากๆนะครับดังนั้นแนะนำอย่าแลกนะครับนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยต้องบอกว่ามีการแจกหินม่วงครับผมออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะดังนั้นครับผมนะตู้กาชาตู้นี้จึงเป็นเบสพื้นฐานครับผมให้กับผู้เล่นสำหรับผู้เล่นสายฟรีนี่ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะ นะครับผมนะ และกระตู้กาชานี้ครับผมจะมีการันตี SSR นะครับผมทุกๆ 80 โลนะแต่มีโอกาสสูงครับผมที่จะออกก่อนนะซึ่งเวลาออก SSR เนี่ยตู้ตรงส่วนนี้จะไม่รีเซ็ตนะก็ค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะครับนะมันจะออกชัวร์ๆแน่นอนตาม step ไปนะครับ โอเคนะนี่คือในส่วนของตู้กาชาปกตินะครับนะ มาต่อครับผมในส่วนของตู้กาชาต่อไปนะครับผมนะตู้กาชาของน้องชิโร่นะครับผมนะ Combat Mode ครับ
掃除ミッション準備。クリアランスモード
ตู้กาชานี้เป็นตู้กาชา
オン。チャージ完了。攻撃指令を出してください。
คล้ายๆกับ กำหนดเวลานะครับนะก็คือจะมีเวลาให้ทั้งหมดครับผมนะตั้งแต่เกมที่เราสมัคร
灰になりなさい。
ID เสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีเวลาให้
掃除ミッション準備。
27 วันนะครับนะ
クリアランスモードオン。
แน่นอนครับผมว่าเพชรที่ใช้ครับผมก็จะเป็นคริสตัลแดงนะครับตรงส่วนนี้นะ
チャージ完了。攻撃指令を出してください。灰になりなさい。
นะครับผมนะเราสามารถใช้เพชรนะครับผมในส่วนนี้นะทำการแลกได้นะครับนะนี่เห็นไหมเราสามารถใช้เพชรแดงนะครับผมนะ แลกครับผม180ครับผมเป็นไพรแดงนะครับผม100 เม็ดนะ ทีนี้ครับผมว่าตู้นี้ครับผมนะจะเป็นตู้ที่
掃除ミッション準備。クリアランスモードオン。チャージ完了。
เน้นในส่วนของการเปิดตัวของน้องชิโร่เป็นหลักครับตู้นี้จะมีเวลาแค่
攻撃指令を出してください。
27 วันเท่านั้นนะถ้าเกิดหมดเวลา
灰になりなさい。
27 วันปุ๊บตู้นี้ก็จะหายไปเลยนะครับนะคือหายไปจริงๆนะ
掃除ミッション準備。
และแน่นอนครับผมว่าตู้กาชานี้จะมีกาชาฟรีนะครับผมนะ
クリアランスモードオン。チャージ完了。
วันละ 1 ครั้งด้วย
攻撃指令を出してください。
นะครับผมนะ
灰になりなさい。
ก็ถือว่าเป็นตู้กาชาครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่ที่ดีมากๆเลยนะครับ
掃除ミッション準備。
โอเคนะอันนี้คือในส่วนของตู้กาชาน้องชิโร่
クリアランスモードオン。
Combat Mode นะครับ
チャージ完了。
ก็เป็นตู้กาชา
攻撃指令を出してください。
กำหนดเวลานะครับนะ
灰になりなさい。
และก็ต่อมาครับผมก็คือตู้กาชากำหนดเวลานะครับผมนะตู้ทั่วไปนะครับนะก็จะเป็นตู้แต่ละซีรีส์ไปนะครับนะอันนี้ก็จะมาเรื่อยๆนะซึ่งก็คล้ายๆกับตู้ของน้องชิโร่ครับนะก็จะมีกำหนดเวลาเช่นเดียวกันนะครับ
わ、いいやつそうだな。会えて嬉しいぞ。ダーリン、この出会いはきっとす。
晴らしい旅の始まりに違いないわ。
อันนี้ก็ดูเอานะครับนะซึ่งแน่นอนว่าจะใช้ในส่วนของเพชรแดงเหมือนกันแต่ตู้นี้จะไม่มีกาชาฟรีแล้วนะหลักๆนะครับ
最上の時間よ。
เดี๋ยวจะไม่มีกาชาฟรีนะ และก็แน่นอนครับผมอันนี้เป็นตู้กาชาธาตุทั่วไปก็คือประจำธาตุหลัก3 สีนะครับ
ダーリン、この出会いはきっと素晴らしい旅の始
และก็ตู้กาชาแสงมืดนะครับ
我は
โดยตู้กาชาแสงมืดก็จะคล้ายๆกับตู้กาชา
深淵より大地を仰ぎし者。
กำหนดเวลานะครับเพียงแต่ว่ามันจะแพงกว่าครับนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างจะถือว่าขี้โกงนะครับนะอย่างที่เห็นอยู่ว่าจะใช้ 200นะครับผมนะในการกดกาชาแต่ละที่
あらゆる汚れを焼き払わんことを誓おう。たちよ、深淵へ落ちよ。我は深淵より大地を仰
นี่ก็คือในส่วนของตู้กาชานะครับทั่วไปนะ
わ、いいやつそうだな。
และอาจจะมีในส่วนของตู้นิรันดร์นะครับผมบางส่วนออกมาด้วย
お会いできて光栄ですわ。
โอเค
あら、
ทีนี้ก็มาต่อครับผมในส่วนของตู้กาชามือใหม่นะครับนะก็เป็นตู้กาชาที่ต้องบอกว่าเป็นตู้กาชาที่เราสามารถจะ
誰の光栄でしょう。
สุ่มนะครับนะได้ในส่วนของตัวละคร3ดาวนะครับนะ ในตู้นี้นะครับผมนะเราก็จะมีครับผมนะให้ดูในส่วนของตัวละครนะครับผมนะการันตี3ดาวเดี๋ยวจะออกเป็นใครก็มาลุ้นเอาจากในนี้เอานะครับนะ ตู้นี้ครับผมจะใช้ไพ่ในส่วนของไพ่ชมพูนะครับนะซึ่งไพ่ชมพูเนี่ยต้องเป็นไพ่ที่มาจากการเติมเงินเท่านั้นนะดังนั้นตู้นี้ครับผมนะก็เป็นตู้ที่คล้ายๆกับประมาณว่าเป็นสำหรับสายเติมเท่านั้นนะครับจึงสามารถจะกดกาชาได้นะ โอเคนะครับนะซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องไปเติมเงินครับผมเป็นหินเป็นเพชรม่วงก่อนนะครับนะเพชรส้มนะครับนะแล้วก็เอาเพชรนี้ครับผมนะไปแลกครับผมในส่วนของการแลกในส่วนของไพ่ชมพูอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับนะตู้นี้จะกดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมพอกดเสร็จปุ๊บก็จะหายไปเลย มาต่อกันครับผมในส่วนของตู้การันตีนะครับผมแบบสุ่มนะครับนะเป็นตู้ที่เราทำการครับผมเลือกในส่วนของตัวละคร3ดาวที่เราต้องการเซตนะครับว่าเราอยากจะปั้นตัวละครตัวไหนนะครับนะก็เลือกมาในกลุ่มนี้จากนั้นครับผมจะใช้ในส่วนของตั๋วนะครับนะตั๋วตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นตั๋วที่ ได้จากการเล่นอีเวนต์นะครับผมนะ ซึ่งพอกดปุ๊บเนี่ยก็ทำการสุ่มครับผมในนี้ออกมา1ตัวนะครับ ซึ่งตัวตรงส่วนนี้ก็จะมีการกิจกรรมแจกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะ และก็สุดท้ายครับผมก็คือตู้แต้มเพื่อนนะครับนะโดยแต้มเพื่อนครับผมหลักๆเลยก็จะมีในส่วนของการใช้แต้มนะ100ครั้งเพื่อทำการกดกาชาและก็อย่างที่ทราบกันดีครับผมว่าตู้นี้นะครับนะก็จะการันตีครับผม SR นะครับผมใน80โลแต่ก็มีโอกาสครับผมที่จะออกในส่วนของ SSR เหมือนกันนะแต่ก็ต้องค่อนข้างจะต้องลุ้นนิดนึงว่าจะออกอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเกมนี้ก็บอกเลยครับผมมีเพื่อนแอดไว้เลยนะครับนะแล้วก็พยายามส่งแต้มเพื่อนให้ทุกวันนะครับนะแค่นี้ก็ถือว่าโอเคละ ในส่วนของตู้ ที่เป็นในส่วนของตู้กาชานะครับผมที่ใช้เพชรตรงส่วนนี้เนี่ย
ダー
เราก็ต้องเลือกดีๆนะว่าจะใช้เพชรนะครับผมกดกาชาตู้ไหนบ้างนะเพราะว่าหลักๆเนี่ยในส่วนของตัวเกมคอนเทนต์ครับผมเราก็สามารถใช้ตู้ในส่วนของตู้กาชาทั่วไปแบกได้ถึงระดับหนึ่งอยู่แล้วด้วยนะ
リン、この出会いはきっと素晴らしい旅の始まりに違いないわ。
นะครับนะแล้วก็อย่างที่บอกไปครับผมว่าเกมนี้ค่อนข้างจะถือว่าแจกเพชรตรงส่วนนี้ออกมาเยอะพอสมควรเลยดังนั้นใครที่มาเริ่มต้นเล่นใหม่นะครับผมหรือเพิ่งเริ่มเล่นนะก็แนะนำให้กดกาชาตรงส่วนนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าทีมเราจะพร้อมนะครับ เอาละครับผมก็จบไปเรียบร้อยครับผมในส่วนของการแนะนำตู้กาชาเบื้องต้นนะครับนะในอนาคตจะมีตู้กาชาตู้ไหนบ้างอีกเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับผมนะตามตู้ที่น่ากดบ้างกันแล้วกันหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ